คลังสินค้าแช่แข็งของเรามีทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง คือคลังสินค้าแช่อาหารนะครับ Frozen Food Warehouse นะครับผม การใช้งาน เก็บรักษาอาหารแช่แข็งนะครับ เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ อาหารทะเล ขนมปัง และอาหารสำเร็จรูปนะครับ อุณหภูมินะครับ ปกติก็จะอยู่ที่ติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียสครับ หรือมากกว่านั้นนะครับผม ความแตกต่าง เน้นการรักษาคุณภาพอาหารครับ เพื่อให้ได้สดใหม่ที่สุดนะครับผม ลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ทำที่จะทำให้สินค้าของเราเน่าเสียนะครับ
Wow.
สองนะครับ คลังสินค้าแช่แข็งยาและเวชภัณฑ์ Pharmaceutical Frozen Warehouse นะครับ การใช้งานเก็บรักษายา และวัคซีนที่ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำมาก อุณหภูมิต้องต่ำกว่าคลังสินค้าแช่แข็งทั่วไป บางครั้งต้องเก็บรักษาอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส หรือ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ขึ้นอยู่กับประเภทของเวชภัณฑ์ครับ ความแตกต่าง มีมาตรการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดกว่า เช่น การควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำมาก การติดตามสถานะสินค้าอย่างต่อเนื่อง
คลังสินค้าแช่แข็งเฉพาะอุตสาหกรรม Industrial Frozen Warehouse การใช้งานเก็บสินค้าที่ต้องการรักษาอุณหภูมิ เช่น วัตถุดิบสำหรับการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม หรือวัตถุดิบอาหารแปรรูปในปริมาณมาก อุณหภูมิที่ใช้อาจแตกต่างไปตามความต้องการของสินค้าที่เก็บ บางครั้งอาจต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่าถึงลบยี่สิบห้าองศาเซลเซียส ความแตกต่างมักมีพื้นที่ใหญ่เพื่อรองรับสินค้าที่มีปริมาณมาก และมักใช้ระบบอัตโนมัติในการจัดเก็บสินค้าครับ
ค่ะในรูปแบบที่สี่รูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือคลังสินค้าแช่แข็งสำหรับการขนส่งนะคะ Transport Frozen Warehouse นะคะ การใช้งานเนี่ยก็คือจะใช้เก็บสินค้าที่ต้องการแช่แข็งชั่วคราวก่อนการขนส่งหรือระหว่างการขนส่งนั่นเองค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่ใช้นะคะก็คืออ่าปกติเนี่ยจะเก็บที่อุณหภูมิระหว่างลบสิบแปดองศาจนถึงลบยี่สิบห้าองศาเซลเซียสเลยค่ะ ความแตกต่างเนี่ยก็คือคลังประเภทนี้เนี่ยมักจะอยู่ใกล้กับท่าเรือ สนามบิน หรือศูนย์กระจายสินค้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งอย่างรวดเร็วค่ะ
คลังสินค้าแช่เย็นนั้นจะมีโครงสร้างที่ออกแบบเพื่อเพื่อลดการสูญเสียพลังงานครับ โดยจะใช้วัสดุที่มีฉนวนกันความร้อนอย่างดี ผนังและประตูของคลังสินค้าถูกออกแบบให้ป้องกันการรั่วไหลของความเย็น นอกจากนี้ ระบบการความเย็นก็เป็นส่วนสำคัญ โดยใช้สารทำความเย็นเช่น อาร์ สองเก้าศูนย์ ซึ่งมีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนี้จะรักษาอุณหภูมิภายในให้คงที่ตามความที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่ติดลบจนถึง สิบแปด องศาสำหรับอาหารแช่แข็ง หรืออุณหภูมิที่ต่ำไปกว่านั้นสำหรับสินค้าที่ต้องการความดูแลเป็นพิเศษ
กระบวนการจัดเก็บและจัดการครับ ในการจัดการสินค้าภายในคลังสินค้าแช่แข็งของเรา เราจะจัดเรียงสินค้าให้เหมาะสมกับการรักษาอุณหภูมิที่ถูกต้อง โดยมีการแบ่งพื้นที่สำหรับสินค้าประเภทต่างๆ เพื่อให้การจัดเก็บมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้เรายังใช้ระบบบาร์โค้ดและระบบติดตามสินค้าแบบอัตโนมัติ เพื่อให้เราสามารถรู้ตำแหน่งและสถานะของสินค้าได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับ
Wow.
ระบบนี้ยังช่วยในการรับเข้าและส่งออกสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว
และว่าด้วยความปลอดภัยนะคะ ซึ่งเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพของสินค้าที่เก็บในคลังสินค้าแช่แข็ง เราจะต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างเคร่งครัด สินค้าจะถูกตรวจสอบเป็นระยะระยะเพื่อให้มั่นใจว่าอยู่ในสภาพที่ดี นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีมาตรการป้องกันการปนเปื้อน เช่น การใช้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ และการทำความสะอาดสถานที่อย่างสม่ำเสมอ กฎระเบียบเรื่องสุขอนามัยจะถูกนำมาใช้เพื่อให้สินค้าในคลังแช่แข็งเนี่ยยังคงคุณภาพสูงสุด ซึ่งเทคโนโลยีในการจัดการคลังสินค้าเนี่ยอาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ค่ะทำให้กระบวนการต่างๆรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับคลังสินค้าแช่แข็งมากยิ่งขึ้น และเห็นถึงความสำคัญของมันในอุตสาหกรรมต่างๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ